สวัสดีเพื่อนพี่น้องที่รักทุกท่านเด้อจ้า วันนี้พามาดูบรรยากาศนอกฟาร์มกันบ้างค่ะ จริงๆก็ว่าจะมาถ่ายรูปร้านกาแฟให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เพราะร้านนี้เขามีเอกลักษณ์มีอะไรหลายอย่างที่น่าสนใจอะค่ะ แต่บังเอิญว่าร้านเขาปิดนะคะ พี่ธนัทก็เลยเปลี่ยนแผน อ่าไม่เป็นไรนะคะ เรามาพูดถึงเรื่องกาแฟกันดีกว่า <laughs> ว่าต้นกำเนิดของกาแฟนี่มาจากประเทศไหนนะคะ อ่า <laughs> มาแวะร้านกาแฟแต่ร้านกาแฟปิดค่ะทุกคน ก็เลยมาถ่ายรูป เอาจริงๆจะว่าไปธุรกิจร้านกาแฟนี่โตเร็วนะคะ ตอนที่พี่ธนัทมาที่นี่ใหม่ๆนะคะ ร้านนี้ยังเล็กอยู่เลยนะ ตอนหลังเนี่ยด้านหลังเนี่ยก็เป็นสนามเด็กเล่นเฉยเลยนะคะ แล้วที่จอดรถก็ขยายกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ แต่ตอนนี้เขาปิดไปแล้วค่ะ สาเหตุน่าจะเป็นเรื่องของโรคระบาดนะคะ อ้าว really? เอาละค่ะ ไม่ได้ทั้งถ่ายรูปไม่ได้ทั้งดื่มกาแฟนะคะ ก็มาคุยเรื่องกาแฟนี่แหละนะคะ ต้นกำเนิดของเขาที่ประเทศเอธิโอเปียค่ะ เพื่อนๆเคยได้ยินคำว่า Goat dance ไหมคะ Goat dance หรือว่าแพะเต้นเนี่ยค่ะ หลายๆคนคงจะเคยได้ยินแล้วบ้างแล้วล่ะนะคะ <laughs> พี่ธนัทขอมาเล่าซ้ำนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครรู้มากกว่าพี่ธนัทเนี่ยเอามาแชร์กันนะ มาเพิ่มพูนมาต่อยอดความรู้ให้พี่ธนัทได้เด้อ คือคนเลี้ยงแพะเนี่ยเขาเห็นแพะของเขาเนี่ยมีอาการผิดปกติก็คือกระโดดโลดเต้นหยอกล้อเพื่อนนะคะ โดยปกติแพะตัวเนี้ยจะเหงาๆนะคะ เขาก็เลยแอบสังเกตว่าเอ๊ะแพะตัวนี้ไปทำอะไรมาไปกินอะไร ปรากฏว่าเขาไปเห็นแพะของเขาเนี่ยกินผลไม้ชนิดหนึ่งที่มีลูกสีแดงๆ ซึ่งตอนหลังมารู้ว่าเป็นลูกเชอร์รี่อ่า แล้วทีนี้เขาก็เลยลองกินดูบ้างได้หลังจากที่เขากินไปแล้วนะคะ เขาก็มีอาการคึกคักกระชุ่มกระชวยนะคะ ไม่รู้สึกง่วงค่ะ เขาก็เลยเอาไปบอกต่อๆต่อๆกันไปนะคะ และนี่คือต้นกำเนิดของกาแฟค่ะ พี่ธนัทได้ต้นฉบับมาจากอาจารย์นะคะ ท่านให้ทำรายงานเกี่ยวกับเรื่องของกาแฟ ต้นกำเนิดกาแฟมาจากไหน มาจากประเทศเอธิโอเปียค่ะ คนเลี้ยงแพะเป็นคนเจอ แพะเนี่ยกินคนแรกเลยนะ ต้องเรียกเป็นคนหรือเปล่า <laughs> แล้วคนเลี้ยงแพะก็เอาไปบอกต่อนะคะ ก็เลยเป็นที่รู้จักกันมายันทุกวันนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็หาอ่านทาง Google ได้นะคะ แต่ตัวพี่ธนัทเองเนี่ยได้ข้อมูลมาจากอาจารย์ค่ะ ท่านเอาข้อมูลมาให้เพื่อให้พี่ธนัทเนี่ยสรุปทำรายงานเป็นภาษาอังกฤษแล้วส่งท่าน และพี่ธนัทก็ผ่านด้วยอ่ะอ่า และรายละเอียดต่างๆนะคะ พี่ธนัทจะเขียนไว้ให้อ่านใต้คลิปนะคะ เป็นสรุปสั้นๆก็เข้าไปอ่านได้นะคะ ถ้าใครสนใจจ้า
Usually people pick it up, they don't even look at it.
Yeah.
Maybe just not have time. Silage hay, so that wrap round it keeps moisture out and it keeps stuff inside going well. So it's good for food.
อือ ฮึ
But it's lucky that some animals not come and rip it.